สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ Family VDW วันนี้อ้อมพาออกมานอกบ้านค่ะ มีถังมาด้วย แล้วก็มีน้ำในนี้ด้วยค่ะ อ้อมเตรียมพร้อมมากๆเลยวันนี้อากาศดี ได้หยุดงานแล้วก็ เวลาเหมาะด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าอ้อมจะพาไปทำอะไร ไปด้วยกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ทะเลค่ะ ใกล้บ้านอ้อม 1 กิโลเมตรเองค่ะ วันนี้อ้อมอยากกินหอยนางรมค่ะ อ้อมจะพามาเก็บหอยนางรม ที่บ้านอ้อมเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยค่ะ หอยนางรมอยากกินเมื่อไหร่ก็มาเก็บเมื่อนั้นค่ะ แต่เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่า จะพูดยังไงอะถ้าศัพท์คนอีสานก็ มันบ่อึดมันก็บ่อยากแม่นบ่ค่ะ <laughs> ถ้ามันมีมันก็ไม่ค่อยจะอยากกินนะเนาะอยู่ใกล้ๆอ่ะ แต่ที่นี่ไม่ใช่มาเก็บได้ทุกครั้งนะคะ ไม่ได้มาเก็บได้ทุกวัน เพราะว่าน้ำลงถึงจะเก็บได้ค่ะ น้ำลดเนี่ยมันก็จะไม่เป็นเวลา บางวันก็ลดตอนค่ำบางวันก็ดึก บางวันก็ตีหนึ่ง แต่วันนี้อ้อมหยุดงานค่ะ แล้วก็น้ำลดช่วงกลางวันค่ะ ก็เป็นโอกาสดีอ้อมเลยพามาเก็บหอยนางรม ที่นี่มีหอยแมลงภู่ด้วยนะ หอยครางก็มีค่ะ แล้วก็หอยจุ๊บทะเลก็มีด้วย เดี๋ยวอ้อมพาไปดูค่ะว่าหน้าตาที่นี่เป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ ไปเก็บหอยนางรมด้วยกันค่ะ
นี่ไงหอยนางรมที่อ้อมจะพามาเก็บค่ะ จริงๆเกาะตามโขดหินนี้เยอะมากๆเลยนะ แต่อ้อมไม่เอาตรงนั้นค่ะ แกะยากลำบากเอาตัวที่มันหลุดๆเนี่ยแหละค่ะ อ้อมชอบกินตัวเล็กๆ แบบนี้คือเขาตายแล้ว นี่ก็ตายแล้วค่ะ แต่มันจะมีกองกองรวมอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมมี2ตัวเลย หลุดแบบนี้เก็บง่ายค่ะ แต่อ้อมไม่ชอบตัวใหญ่อะอ้อมไม่ชอบกัด อ้อมไม่ชอบกินคำล้นๆปากอะคือชอบกินพอดีพอดีคำอะไรอย่างเงี้ย คืออ้อมก็จะหาตัวเล็กๆกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าตัวเล็กๆก็มี แบบนี้ก็มีค่ะ อยากจะบอกว่าหอยที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ตัวอวบมากๆเลยค่ะ อันนี้คือหอยคล้ายๆหอยแครงบ้านเราอะเนาะ แต่มันไม่มีเลือดสีแดงๆนะ อันนี้คือตายแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าตัวเป็นๆเนี่ย เราต้องไปขุดตรงทรายตรงนู้น แต่เอาไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่า มันก็จะมีเป็นที่ๆเป็นแห่งๆจุดๆไปอะค่ะ แต่วันนี้อ้อมจะพามาเก็บหอยนางรมก่อน วันนี้อยากกินหอยนางรม เก็บไม่เยอะค่ะ เก็บสักประมาณ10กว่าตัวก็พอแล้ว หาตัวเล็กๆพอดีคำ ไม่ต้องเอาตัวใหญ่ พูดถึงว่าตัวใหญ่ก็มี แต่อ้อมไม่ชอบกินตัวใหญ่ค่ะ นี่ หอยนางรมล้วนๆเลยค่ะ นี่ตัวเบ้อเร่อเลย แต่อ้อมไม่เอาค่ะ อันนี้ตัวใหญ่เกินไป ไม่อร่อย อ้อมไม่ชอบกัด อ้อมจะเอาตัวเล็กๆแบบนี้ อันนี้ก็เป็นหอยนางรมอีกพันหนึ่งค่ะ ตัวแบนๆ แบบนี้ก็มีค่ะ นี่ ตัวแบนๆแบบนี้ก็มี ตัวอวบๆแบบนี้ก็มี อันเนี้ยอร่อย เนี่ยไม่โตมาก พอดีคำค่ะ นั่น มีคนรู้งาน นางเอาถังมาให้ <laughs> นี่แหละค่ะ แถวบ้านอ้อม อยู่ไม่ไกลเลย ดูวิวค่ะ วันนี้น้ำลดค่ะ น้ำลดถึงมาเก็บได้ค่ะ ถ้าน้ำไม่ลดนี่ตรงนี้จะมาไม่ได้เลย เดี๋ยวไปหาหอยนางรมกันค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย แต่ไม่เอาค่ะ พอแล้วค่ะ เท่านี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ย หลายตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะไปล้างแล้วก็ขัดเปลือกเขาหน่อย แล้วก็เอาแช่ช่องฟิตก่อนค่ะ จะได้แกะง่ายๆ แล้วก็กินแบบเย็นๆด้วย อร่อย อันนี้คือหอยจุ๊บค่ะ คนเวียดนามชอบมาเก็บกัน ตัวเล็กมากเลย เขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย เหมือนหอยจุ๊บบ้านเราเลยค่ะ แต่อ้อมยังไม่เคยกิน อ้อมเห็นแต่คนเวียดนามเขามาเก็บกันเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้มันยังตัวเล็กค่ะ บางที่เขาจะมีตัวแบบโตมากๆเลยอะ่ะ ก็กินได้เหมือนหอยจุ๊บบ้านเราค่ะ แต่อันนี้คือหอยจุ๊บน้ำเค็ม และอันนี้คือหอยหมวกเจ๊กหรือเปล่าอ้อมไม่รู้ ใช่ไหม มันเหมือนมากๆเลยนะ หอยอะไรเนี่ย หอยหมกเจ๊กหรือเปล่า แกะไม่ได้เอา ติดแน่นเลยดูดินางกลัวค่ะ นางติดหนึบเลย แล้วก็มีหอยแบบว่า หอยครางนะ อ้อมหาตัวมันไม่เจอที่นี่ มันไม่ใช่หอยแครงอะค่ะ ไม่มีเลือด เนี่ยดูสิ หอยนางรมเต็มไปหมดเลย ที่นี่มีหอยแมลงภู่ด้วยค่ะ แต่หอยแมลงภู่ตรงนี้มันจะไม่อวบอะตัวมันไม่โต เอาว่ามันตัวเล็กนี่ไง หอยแมลงภู่ พอหาได้อยู่ อึ๊บ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่ที่นี่ก็มี ใกล้บ้านอ้อมแค่1 กิโลเมตรค่ะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลย ถามว่าทำไม ไม่ค่อยเห็นมาเก็บก็ มันอยู่ใกล้อะเนาะ คนเราถ้าเวลามันมีแล้วมันก็ไม่ค่อยจะอยากกินนะคะ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งไม่ค่อยจะอยากกินเท่าไหร่ คือนานๆน้อมถึงจะมาเก็บทีค่ะ นี่เดี๋ยวให้ชมวิวด้วย ตอนนี้น้ำลด สวยมากๆเลย อันนั้นไม่รู้ว่าเขาขุดหอยครางหรือว่าเขาขุดไอตัว อะไรอะ เหมือนจะเป็นหนอนไส้เดือนทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปตกปลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่แหละค่ะ แหล่งเก็บหอยนางรม ใกล้บ้านอ้อม คือถ้าเก็บพอไปกินเนี่ย พอได้เก็บค่ะ แต่ถ้ามาแบบว่าเป็นกลุ่มเยอะๆ อยากได้เยอะๆเนี่ย มีแหล่งใหม่อีกที่นึง แล้วเอาไว้ว่างๆ อ้อมจะพาไปดูค่ะ อันนั้นน่ะเยอะมาก พาเพื่อนพาอะไรไปเก็บนี่แบบมันเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยตัวโตเท่าไหร่ คืออ้อมกินแต่ตัวเล็กๆเนาะ ดูคนสานางมานั่งรอ สำหรับคลิปนี้อ้อมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และก็ปราศจากโรคโควิดค่ะ ลากันนะ ทะเลใกล้บ้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ